ครับ
สวัสดีครับ
อันมื้อนี้เฮามาอันใดของ
เอาบุญเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
เอาบุญ
อันนี้ช่วยงานพระอาจารย์นะคะ
ครับผม
เป็นจากทีมงานพ่อสวัย
ครับ
ผ้ารวยนะคะแล้วก็ทีมงานมหาเฮงนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
เจ้าภาพนั่งล่
นั่งล่ำ
เป็นเจ้าภาพน้องล่ำแล้วก็
ร่วมซอยผลไม้
ผลไม้
ำครับผม
ครับผม
หลายอย่างอยู่พี่น้องมา
ผลไม้หลายอย่างอยู่
นี่พี่น้อง
โอ้คุณนะครับอยู่ที่ครับ
อาจจะมีงานบวงสรวง
ครับ
มีแจ้งข่าวด้วย
มีงานบวงสรวงขอโชคต่องวด
ครับผม
เพราะว่า57แตกตึ้ม
เออ
57ใช้พี่น้อง57
57แตกตึ้มครับอยู่ที่ครับวงไว้บน
เออ
เห็นเราเห็น
อ้าวนั่นครับเก็บซี่เห็นบ่ครับ
จับย่ำไหนคนชิงลุกพี่น้องนี่
เห็นบ่ครับ
เป็นปริศนาที่ว่าพญานาคพี่น้อง
เออ
ปีนขึ้นหลังคาพระอาจารย์
ครับ
เลขตีความฝัน
เออ
เขาเต็มๆเลย
เขาเต็มๆเลยพัดขาผู้ยิ่ง
อ่า
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเนาะมหาเฮงเนาะ
ตาย
ก็เลยได้เอาศูนย์มาใส่ แต่ว่าศูนย์บ่มา75เขาเต็มๆพี่น้อง7557 มื้อนี้เพิ่นสิมี
อืม
ขอตองวด
มีร่ำถวาย
มีร่ำถวาย
นะ
เพราะว่าเลขแตก
ร่ำถวายทางช่องกับครับอาจารย์สวัยนะทางทีมงานก็จะได้ซอย
ครับผม
น้ำร่วมบุญ
คือทางช่องกับเกินไว้แล้วว่าสิเป็นเจ้าภาพนางรำ
แมนแมน
ครับ
คนละหนึ่งท่าน
ค่ะ
แต่ละช่องนะครับเนาะครับผมจะได้ทำตามคำสัญญาไว้
แล้วก็มีผลไม้ด้วยจากสายบุญเฮานี่แหละร่วมกันนะ
ครับ
แล้วก็ด้านมันมีโรงทานเยอะแยะเลยวันนี้
ครับผม
ย่าไปไสมือนี่
ครับผม
นะฮะเอาบุญใหญ่ถือว่าเอาบุญใหญ่
ให้ตัวดีพร้อม
ได้ตัวดี
แมนแมนแมนตอนนี้เพิ่นได้ได้พี่น้อง
ถือว่าเป็นต่องวดเลย
เอารอติดตาม
ฉลอง
กัน
สิ้นปี
ครับผม
ฉลองสิ้นปี
ฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าเพิ่นจัดงานงามใดสามตัวแตก
ครับผม
ที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นะ
เอารอติดตาม
ตัวเนาะครับเนาะ
ครับผมรอติดตามรับชมรับฟังกันครับ
ขาตั้งกล้องลองขาตั้งกล้องก่อน
ติตโมติตัมมาตังกาจิตาปุกาจิตโมติตัมมาตังกาเตสาธุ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 กาจังกาจิตโมติตัมมาตังกาจิตาปุกุกาจิตโมติตัมมาตังกาจิตาตุกาปุกุกาจิโตติตัมมาตังกาจิตากุกาจิตโมติตัมมาตังกาจิเตตังกาจิตุกาเตสาธุสาธุสาธุกุกาเตตัมโมติตัมมาตังกาจิตาปุกุกาจิตุปุกาจิตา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 กาจิตาปุกาปุกาจิตาจิตุโมติตัมมาเตสาธุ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 กุกาจิตโมติตัมมาตังกาจิตาตุกุกาจิตาปุกุกาจิตาปุกาจิตาปุกาจิตโมติตัมมาเตกาจิกากุกาจิสาธุสาธุสาธุกุกาจิตโมติตัมมาตังกาจิตาปุกุกาจิตุกุกาจิตาปุกุกาจิตุกาจิตัมมาตังกาจิตาปุกาจิกาตกาจิตกาจิกากุกาจิกะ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 กาจิตาปุกาจากาจิตุปุกาจิตากาจิตุกะปะกาจิตากุกาจิตาปุกาจิกาตุกาจิกาตะสาธุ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 กุกาจิตโมติตัมมาตังกาจิตากุกาจิตุปุกาจิตากาจิตุกะปุกาจิกาตุกาจิสาธุสาธุสาธสาธุ
ครับผมเนาะ
กุกาสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี เต สังกาสี ตา มุกา สังกาสี สุมุกา สังกาสี ตา ตุกา บกาสี กา สุกา บกาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กา ตากาสี เต เตกา บังกาสี กา สุกา บังกาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กุกาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กาตา สาธุ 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 กาสากาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กาสี ตา มุกาสี กา ตุกาสี ตากาสี กา สังกาสี ตา มุกาสี กา ตุกาสี กา ตุกาสี ตา มุกา สังกาสี ตุกา กาสี กา ตุกา สังกาสี กา สังกาสี ตา กุกา กา กา จุสี ธัมมา สังกาสี ตา บุกากาสี ตา มุกา สังกาสี ตา มุกาสี กา ตุกาสี กา ตากาสี ตา มุกากาสี ตุกา สังกาสี กา ตุกาสี กาสี สังกาสี ตา มุกา สังกาสี ตา มุกา สี กา จุสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ตา มุสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ตา มุสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี เต
ขอให้ปัง
สังกาสี ตา มุกา สังกาสี ตา มุสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กา ตุกาสี กา มุกาสี ตากาสี
ทำพิธี
สาธุ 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 กุกาสี ตา มุสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ตา มุกาสี กาสี กาสี ดี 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 กา ตุกาสี กา มุสี ธัมมา สังกาสี ตา บุกาสี ตุมุสี ธัมมา
ขอบคุณครับผมเนาะ นี่คือผลไม้ที่เพิ่นมาทำพิธี
สังกาสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ธัมโมสี ธัมมา สังกาสี ตา กุกาสี ธัมมา กาสี สาธุ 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 กาสี ธัมมา กาสี สาธุ ปุงกา สังกาสี สาธุ สีเสจุกาสี สังกาสี สา สีเสกุกา
รอติดตามไป
เปลี่ยน เปลี่ยน กาสี อาจารย์ สีธัมโม กาสี จึง
พี่น้องที่สำคัญเนาะ นางรำนี่คือถวาย เพิ่นมารำถวายงวดก่อน เพิ่นรำถวายพระธาตุใหญ่เนาะ เพิ่นเห็นเลขอยู่บนท้องฟ้างวดนั้นออกตรงๆ นะพี่น้องเด้อ แล้วก็ตรงกับเลขธูปพร้อมครับผมเนาะ งวดนั้นเนาะ ได้ยินข่าว แต่ว่าวันนี้นางรำผู้นี้เพิ่นมารำถวายคือเก่าล่ะ เพิ่นก็มาจุดธูปให้ เรารอติดตามว่าเพิ่นจะได้ตัวไหนเนาะ เพิ่นจะมีเพิ่นจะเลขอีกบ่ ปู่จะเปิดตาให้เพิ่นเห็นบ่พี่น้องเนาะ รอติดตามไปพร้อมๆ กัน
บ่มีหม่องเสียบบ่ เสียบไปใส่ เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ
นี่ดิ อันนี้ดิ
เสียบนี่ได้บ่
เสียบไหม เสียบไหม ดูเลิกขวด
นางรำ
เอาไว้ข้างบนเลย พ่อไหว ได้ไหม เออ โอ้ย ไว้มุมนี้ มุมนี้นี่ เออ นี่ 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 เออ อยู่ห่างๆ
นางรำมาเสียบ เสียบ
<laughs> จะได้เห็นชัดๆ
โอ้ย
ครับผม
นี่ไม่ควร
เออ เดี๋ยวจะไม่เห็น เดี๋ยวจะไม่เห็น
เดี๋ยวจะไม่เห็น โอเคครับ
เดี๋ยวจะไม่โดดเด่นพี่น้อง
ต้องให้เด่นๆ ตัวนี้คือเด่นๆ หน่อยนะครับเนาะ
ว่าอยู่ในโพดนะพี่น้อง ญาติเอฟซีบ่เห็นนะ ธูปหลายโพดเนาะ เอาเพิ่นขอโชคให้เลยนะพี่น้องเด้อ นางรำ
ครับผม
ลองเบิ่งว่า
เอางวด ให้ว่าวันที่ 30 วันที่ 16 เพิ่นไปจุดธูปอยู่พระธาตุ พระธาตุโพนทอง เพิ่นได้ 859 บ่ ก็เข้าสองตัว
โอ้
ครับเนาะ มันได้ 85
รอติดตามกันครับ
พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว
หือ เอาพี่น้อง หน่วยหนึ่งบ่แตกนะครับ
หน่วยหนึ่งบ่แตก 30 นะครับ หลุดแล้วครับ จริงๆ ครับ
เอาพี่น้อง